อ่ะพี่โอ๊ตค่ะ
ไม่ว่าเลยวะ
พูดถึง Running Man
Running Man
โอ้โห คือเอางี้ก่อนนะครับ คือพี่ๆทันดูกันใช่ไหม Running Man ถ้า Gen Y นะ ถ้า Gen Y ทันอยู่แล้ว Gen Y อย่างเราอ่ะทันอยู่แล้ว แล้วก็ผมมาดูตั้งแต่ อี พี แรก ๆ เลย ตอนที่ Running Man เริ่มต้นที่เกาหลี แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาส ตอนนั้นคิดว่าเป็นแขกก็ยังดี แต่พอวันนี้มาเป็น Running Man Thailand แล้วครับ ก็ดีใจมาก แล้วก็ดีใจที่พวกเราทั้ง สาม คนรวมไปถึงทั้ง เจ็ด คนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของ Running Man Thailand ด้วยครับ
อ่ะพี่อู๋อะคะเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าก็กล้าเรียกว่าเป็นเป็นวาไรตี้อันดับหนึ่งเลย ถ้าเข้ามาในประเทศไทยตอนนี้เพราะว่าจริง
อืม
ๆ เราได้ยินมาได้ยินชื่อเสียงเรื่องเรื่องความดังของ Running Man ที่เกาหลีมามากแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่เคยได้เห็นเลยว่าวิธีการถ่ายทำเป็นไง แต่ว่า
ครับ
ผมว่าทุกคนน่ะรู้สึกเหมือนกันตั้งแต่เดินเข้าไปในเซตคือเราไม่รู้เลยพอเข้าไปปุ๊บโอ้โหมันมันกล้องกล้าพูดเลยว่ากล้องในรายการเยอะกว่ากล้องกล้องสื่อตรงเนี้ย
จริง ตอนแรกเจอกล้องอย่างนี้ผมตกใจนะ แต่พอพอผ่าน Running Man มาแล้วผมเฉยๆแล้ว
เฮ้ย
คือ Running Man กล้องประมาณ สี่สิบ ตัว
เยอะมากๆครับ
สี่ สี่สิบสี่สิบ
แปลว่าต่อไปพี่โอ๊ตแถลงกล้องเยอะพี่โอ๊ตไม่กลัวละ
ไอ้ด้วยอยู่ที่ว่าเรื่องอะไรอะฮะ
เรื่องดีหรือไม่ดี
ใช่ฮะ ใช่ฮะ เออ นุ่นนี่รู้สึกยังไงบ้างลูก เออ พูดไปลูกเอ้ย
ต่อได้เลยค่ะ
ใช่แล้วก็แล้วก็คือพอมันเป็น variety อะครับเกมอะไรต่างๆ ที่เราเคยดูในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหลายๆคนมันดีตรงที่เขามาประเทศไทยเพราะผมเชื่อว่าทุกคนอะคงไม่เคยได้ดูรายการ Running Man ทั้งหมด
อืม
ซึ่งเขายกความสนุกมาแล้วมันมา adapt กับวัฒนธรรมไทยความเป็นไทยของเราได้ดีมากๆ คือไม่ได้ไม่มีคำว่าฝืนเลย
อืม
แต่ว่าแบบมันกลายเป็นทุกอย่างมันชูแล้วมันสนุกมากเป็นเกมที่แบบมันมีการแข่งขัน
อืม
มีการเอาชนะชิงดีชิงเหลี่ยมกัน
อืม อืม
ซึ่งก็จะเป็นนุนิวใช่ไหมที่จะเสียเหลี่ยมซะเยอะเอา
ใช่
ฮะ
มา
อ๋อ คนอื่นอะเหลี่ยมผมอะกลมครับ
เออ เออ
จริงไหมที่จบรายการนี้แล้วออกไปหนูจะเริ่มโกงตังค์อันนี้จริงไหมเพราะว่าหนูเพราะเหลี่ยมทันพวกพี่แล้วอันนี้จริงไหม
อาจจะจริง
<laughs>
ใครสักนี่เลยครับ
อ๋อพี่โอ๊ตเหรอ
ไม่ผมไม่ได้สอนฮะ สังคมมาหล่อหลอมน้อง
สังคมมาหล่อหลอม
สังคมในรายการหล่อหลอมน้องเอง
ทุกคนเลย
นุนิวรู้สึกว่าเสน่ห์ของ Running Man เวอร์ชันไทยเป็นอยู่ที่ตรงไหน
เสน่ห์เหรอครับ ผมรู้สึกว่ามันคือมันหลายอย่างหลายองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเราทั้ง เจ็ด คนด้วย main host แล้วก็ไหนจะมี special guest ด้วย
อืม
ไหนจะเกมที่แบบทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าสถานที่แต่ละที่ที่เขาไปถ่ายอ่ะคือมันเป็นสถานที่ในประเทศไทยไง
อืม
และบางที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นว่ามันสวยขนาดนี้ได้หรอ หรือว่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่แต่ละ
อืม
อี พี เราก็บาง อี พี ก็จะมีเกี่ยวกับอาหารด้วย
อืม
ซึ่งอยากให้ชาวต่างชาติได้มาเห็นเยอะๆเหมือนกันครับ มันเป็นเสน่ห์ของ Running Man Thailand เหมือนกัน
อืม
ใครสอนอะไร พอออกจาก Running Man มา ใครสอนอะไรหนูเยอะสุดลูกเรียนเรียนรู้จากรุ่นพี่คนไหนเยอะสุด
เอ่ยชื่อมาเลย อ๋อมันจะให้นี่
เรื่อง
ใช่หนูอยาก
เรื่องดีหรือ
เราต้องไม่มีพิรุธพี่ออฟพี่โอ๊ตเราจะ
ใช่
ไอ้ไป
ต้องไม่มีพิรุธ
พี่มีพี่ดูมีพิรุธเหรอ
มีเลย
อ๋อ
<laughs> มีเลย
โอเคโอเคโอเคพูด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 ไป
พี่โอ๊ตก็สอนมีทั้ง มีทั้งมีเรื่องดีๆด้วย
อ่า
แปลว่าอะไรวะพี่โอ๊ต
มีเรื่องดีด้วยแสดงว่ามีเรื่องไม่ดีด้วย
แป๊บนึงนะมันเหมือน มันเหมือน list เรื่องไม่ดี
ปนปนกันดิ
มีเรื่องไม่ดีมาเยอะแต่แบบมีเรื่อง
อ่า
เออ
ดีๆด้วย
ใช่ มันปะปนกันไป จะได้แก่งแก่งลูก
ใช่แต่อยู่รายการเนี้ยไม่แก่งไม่ได้ครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ่ะแล้วพี่พี่อู๋สอนอะไรบ้างลูก
อุ๊ย
มีเรื่องดีๆด้วยไหม
พี่ต้าห์อู๋ไม่ค่อยสอนส่วนใหญ่ มีชวน ชวนเล่น
พี่ชวนต่อยตีอย่างเดียว
แป๊บนึงนะรู้ รู้สึกแย่
ชวน
แรงเยอะ
มากเลย
ชวนเล่นแบบใช้กำลังมากกว่าครับ
ใช่ชายแท้นี่ชายแท้เลยเล่นแรงตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้
พี่โอก็ไม่ต่างกันเลย
พี่อู๋ไปใส่ใส่ใช้กำลังเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวไปดูในรายการให้ดู
อ่า
ในความจริงๆคือทุกคนน่ะต้องบอกว่าทุกคนแบบ ตอนก่อนก่อนให้สัมภาษณ์ใช่ไหมก่อนที่เราจะเริ่มรายการกันอะแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยผมไม่ธรรมดานะตอนนี้ผมรู้สึกผมธรรมดามากเลยฮะตั้งแต่มาอยู่ตรงนี้
อืม <laughs>
ทุกคนดูเป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างสูงมากเออเพราะว่าเกมมันมีการแบบว่าหลอก
อืม
ล่อ
อืม
ลวง ทะลวง
จริง
ใช้แรง โยนทุ่ม
ลาก
ลาก
ใช่
เหวี่ยง
เหวี่ยง
อุ้มอย่างเงี้ย
แล้วก็ไว้ใจใครไม่ได้เลย
ใช
ตอน่แรกเราคิดว่าเออ เออ แบบว่า main cast ของพวกเราเนี่ย ในเกมอะเราคงจะแบบมันไว้ใจกันไม่ได้จริงๆอะนะเข้าใจได้ หลังๆเริ่มไม่ไว้ใจโปรดิวเซอร์แล้ว โปรดิวเซอร์ก็เหลี่ยมใส่เราด้วย ใช่ ทีมงงทีมงานทุกคนตากงตากล้องเหลี่ยมหมด อันตรายมากรายการนี้ ไว้ใจใครไม่ได้เลย ทุกวันนี้คนแตะหลังไม่ได้ คนแตะหลังระแวงใครจะดึงป้ายชื่อไปเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ดึงป้ายชื่อไปเนี่ย
พี่โอ๊ตให้จัดลำดับความเหลี่ยมความเหลี่ยมของ
โอ้โห
ของของพิธีกรทั้งหมด อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
เอางี้
หรือไล่
ผมสามารถตอบพร้อมกันได้เลย แบบไม่ต้องเตรียม
แบบแบบไม่ต้องนัดอันดับ
จริงเหรอ
เอา
หนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยเหรอ
number number one แล้วคนเดียวนะ
number one
อ่า
หนึ่งสองสามเจฟซาเตอร์ครับ
เจฟซาเตอร์
โอ้ย
หลายคนไม่คิดว่าจะเป็น เอางี้ไม่ใช่หลายคนฮะ
โอ้
พวกเรายังไม่คิดเลย
ก็ไม่คิดว่า
พวกเราเอาไว้ใจมันน่ะ
เขาขอเรียกสามทีบนนี้ว่าเป็นคนที่แบบว่าเหมือนจะไม่
มันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ใช่
แต่ถ้า
พิษสงเยอะ
อยากให้ไปดูในรายการและมองไปในแววตาคู่นั้น
ใช่ฮะ ใช่
ทุกคำพูด ทุกๆอย่าง
จริง
มัน
หมาจิ้งจอก
พี่พี่โอ๊ตให้เลยว่าพี่เจฟหมายถึง
ไม่ใช่พี่โอ๊ตให้เลยฮะ ทุกคนให้ฮะ
ทุกคน ทุกคนครับ
ไม่ใช่พี่โอ๊ตให้ทุกคนให้
ซึ่งอยากให้ติดตามซึ่งไม่ใช่คือ
อยากให้ติดตาม ไม่แต่ว่ามันเป็นความสนุกนะ
มันเป็นความสนุกนะเขาเก่งนะอันนี้ต้องยอมรับนะกว่าเราจะรู้ตัวเนี่ยไป
มันเป็นความสนุก อืม
อี พี ที่กลางๆแล้วนะครับ
รู้ตัวว่าเขาหลอกเรามาตั้งแต่ต้น
คืออีพีแรกๆอ่ะพวกเราก็ไว้ใจกันไง ว่าเอ้ยมันเราคงมันเกมมันเนอะเราคงจะไม่มาแกล้งมาหลอกมาเหลี่ยมกันหรอก
อ่า
สักสอง อี พี เอ้ย ไม่ไม่มัน อี พี แรกเขาก็เออลองลองภูมิพวกเราพอสามสี่ อี พี เข้าไป พี่ว่าเจฟนิสัยแบบนี้แหละ แต่ว่าเจฟไม่รู้ตัวมากกว่า
ไม่แต่เขาเก่งเขาเก่งมาก
ใช่ใช่แต่เก่งมาก
อยากให้นิยามหน่อย นิยามคุณเจฟซาเตอร์หน่อยว่ายังไง ที่ที่แบบสามารถบอกได้ตอนนี้
เฮ้ย
หลังจากที่เราเห็นมา
เขาเอางี้ที่พูดว่าหมาจิ้งจอกเขาเหมือนหมาจิ้งจอกจริงๆเขาจะซุ่มอยู่ในมุมมืด
เขาเก่งอืม
แล้วก็รอเป็นนักล่า
ฉลาด
เจ้าเล่ห์
เร็ว
แล้วรอจังหวะที่แบบว่าได้จังหวะเหยื่อเผลอมับเขาให้
อืม
เรามารู้ตัวอีกทีแล้วได้ยินเสียงแควกแล้วแควกแล้วไปแล้วป้ายชื่อไปแล้ว
ป้ายชื่ออ่ะใช่
ก็ต้องน้องกวางสิครับ
พูดไปจะน้องกวางน้อยเจ้ากวางน้อยของพี่
ไม่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะ
นุนิวเป็นเหยื่อพี่เจฟเหรอลูก
เหยื่อของทุกคนนะ
<laughs> ไม่
เป็นเหยื่อของทุกคนไม่เกินจริง
คืออะไรก็ได้การที่ทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อต้องหาเหยื่อก่อนฮะ
ใช่ฮะ
คือแข่งเดี่ยว คือตอนถ่ายรายการมันก็จะมีทั้งแข่งเดี่ยวทั้งแข่งทีมด้วยเพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อใช่ไหม
อ่า
ตอนแข่งทีตอนแข่งเดี่ยวเป็นอะไรที่ผม คือคือกลัวมากคือไปทางไหนก็สู้ใครเขาไม่ได้ คือมีพี่อิงคนเดียวที่ผมสู้ได้
อ่าคือเอางี้ฮะมันเป็นเรื่องของบ่วงโซ่อาหารฮะ
ผมว่า
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันเป็นเรื่องของบ่วงโซ่อาหารคือสัตว์ที่แข็งแกร่งก็จะแบบตะปบสัตว์ที่อ่อนแอกว่า
ใช
ซึ่งตอนแรกก็ปานีหลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าเอออย่าแพ้
่
รู้สึกยังไงที่คนมองว่าเราเป็นเหยื่อ
ก็
ก็น่ากินนะ
นี
โอ้ย
่
อย่างน้อยเราก็ยัง อย่างน้อยเขาก็อยากล่าเรา
อ่าเออจริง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 
เดี๋ยวคุณได้เห็นฉากล่าจนแบบกล้ามเนื้อฉีกเลยนะ
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
อ่ะเดี๋ยวแล้วพี่โอ๊ตล่ะคะมองใครมองนุนิวเป็นเหยื่อแล้วมองใครเป็นเหยื่อเราอีก
ครับ คือเอาจริงๆนะผมเนี่ยด้วยความที่เราก็อาวุโสระดับหนึ่งเราคิดว่าเด็กๆมันจะเกรงใจเราอยากให้ไปดูรายการ
เออ
เอาจริงเหลืออีกนิดเดียวคือเด็กกระทืบผมเท่านั้นเองเหลือแค่นี้เลยจริงๆเพราะว่า สามสี่ คนลุมลุมคือ
แต่ต้องยอม
มันเป็นเรื่องของบ่วงโซ่อาหารนะฮะ
อุ้ยอันนี้ต้องยอมรับ คุณอาจจะเห็นพี่โอ๊ตปราโมทย์แบบนี้นะเขาเตะบอลร่างกายเขาเนี่ย
ฮะ ครับ
จับเข้าไปนี่ไม่ใช่ไขมันนะฮะ
แล้วมันคืออะไรฮะ
ก็เอ่อมีเนื้อละไม่มีไม่มี เป็นแบบว่ากล้ามเนื้อ
นี่
ซึ่งเขาเขาตัวเขาแน่นมาก
สู้ผมต้องสู้เด็กไง
สู้มาก
แรงเยอะเราไม่ใช่วิ่งช้าด้วยนะ
แรงเยอะ
แรงเยอะวิ่งเร็ว
speed ต้นเขาดีมาก
ด้วย
เขาเร็วเขาอุ้ยอุ้ย
ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช้คาถานารูโตะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่
ไม่ธรรมดานะครับเขาใช้ว่าเจ้าหนูลมกรด
นี่แต่ว่าวิ่งประมาณ speed ต้นเร็วจริงนะฮะแต่ได้แค่ห้าเก้าคือถ้าหลุดห้าเก้านี้ไปแล้วผมปล่อยเลยผมปล่อยเลยเพราะว่าผมต้องชาร์จแบตอีกแป๊บหนึ่งคือหลอด stamina ผมสั้นมากสั้นมากจริง
แล้วต้าห์อู๋อยู่จุดไหนของห่วงโซ่อาหาร
ต่ำสุดครับ
เอ้ย
ไม่จริง
โอ้เอาอะไรมาต่ำตะอู่ช่วงก็ยาวแขนขายาวเก้งก้าง
โอ้ แรง แรงก็เยอะ
นั่นแหละฮะ ทุกคนน่ะคิดว่าผมอ่ะอันตราย
เออ
แต่นั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุดของผม คือผมไม่ได้อันตรายขนาดนั้น เขาเลยไม่รู้ไงว่าอันตรายของพวกเขาจริงๆคือใคร
อ่า
จริง ๆ เดี๋ยวคุณไปดูแล้วคุณจะเก็ตทั้งหมด อย่างผมเนี่ยจริงๆก็ไม่ก็ก็เขาว่าเอาตัวรอดแล้วกัน
อืม
เออนี่เขาเป็นพ่อหมีผมก็คงเป็นลิงอะฮะ
เออ
เอาตัวรอดครับ
อืม
ใช่ อ๋อ พืชวัชพืช
<laughs> อันนั้น
คือ ไม่ใช่มีประโยชน์นะเขามีประโยชน์จริงๆแต่เขาน่ากิน
เป็นพืชเลย
คือ <laughs> เอาจริงในในนี้นะในเรื่องนี้ผมสงสารอิงที่สุด คือต้องมาอยู่กับพวกชายแท้พวกนี้แล้วเนี่ยนอกจากนั้นนะคือผู้ชายพอเราเข้าไปเล่นเกมอ่ะเราก็คิดว่าเออเราก็จะเบากว่าน้อง สามสี่ อี พี เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มเห็นจังหวะอิงโดนเหวี่ยงลอยออกไปบ้าง
อุ้ยอุ้ย แต่แต่พี่โอ๊ตทำพี่อิงแรงจริงผมเนี่ยดูแล้วผมรับไม่ได้ผม
อิง โอ้ย
ผมไม่แต่ผมอะ
โอ้ไอไอตาโห
ผมโทรไปร้องไห้กับพี่อิงว่าพี่ผมสงสารพี่จริงๆ
ถ้าไม่อยู่ในไมค์พี่เสียงในหัวนะ
จริงๆครับจริงๆจริงๆผมรู้สึกว่าผมมาเป็นหนึ่งในคนที่ส่งแบบเห็นอกเห็นใจพี่อิงมาก
เอางี้นะฮะเดี๋ยวไปดูในรายการ ผมบอกตรงนี้นะอิงก็ไม่ธรรมดา
ๆอ่าพี่อิงก็ไม่ธรรมดา
อิงก็ไม่ธรรมดาอิงอะถึงขนาดว่าเดินเข้ามาหากันแล้วบอกว่าพี่ จบรายการนี้ไปอะวลันทรคนเดิมไม่มีอีกแล้ว ผมตกใจเลยนะผมคิดว่า เออผมตกใจบอกเอ้ยอิงอิงผมพูดแบบนี้มันดีไม่ดีลูกไม่รู้อะแต่หนูชอบการแข่งขันขึ้นมาแล้วเฮ้ยเอาแล้ว
แต่ความเข้มข้นความเข้มข้นของเกมทำให้พี่อิงบอกว่าชีวิตหนูสามสิบเอ็ดปี
เอาแล้ว
หนู ไม่เคยต้องมาทำอะไรแบบนี้มาก่อน
<laughs> เอางี้พี่เคยเห็นมีมในในตอตอไหม กูสดใสของกูอยู่ดีๆ จนมารับรายการนี้เท่านั้นแหละ มันหายไปมันคืมฟ้ามันคืม
มีอีกชื่อหนึ่งที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ
ก็ไหนครับ
ครับ
เตตะวัน
โอ้โห
คุณเชื่อไหม
อันเนี้ย
ใช่แล้วประโยคนี้อย่างนี้ฉันตกใจ
คือคือถ้าต้าอู่บอกต้าอู่เป็นลิงอ่ะอันเนี้ยคือพญาลิง อันนี้คือ
ที่สุด
หงอคงพญาวานอน นี่คือคนที่คือวูคอง
อืม
คือโอ้โหแล้วแล้วเร็ว แข็งแรงเต้เป็นคนแข็งแรงแรงเยอะ
แรงเยอะ ความอยากเอาชนะสูงด้วย
ใช่
นี่แหละคือ passion ของเขา
เวลาเล่นเกม
คือตาถ้ามองตาพี่เจี๊ยบมันจะอยู่ข้างในลึกๆเป็นก้อนสีดำๆแต่ถ้ามองไปตาพี่เตจะเป็นไฟลูกไฟ
อ่า
เห็นเลย
ใช่
ปุ๊บ
ว่าอยาก
จริง
ปุ๊บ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 ส่วนผมเป็นไฟอยู่นอกตัวเลยฮะ
เอาชนะ
ใช่ มันไม่ใจใครไม่ได้หรอกฮะ
พี่เผือกอุ้ย
พี่เผือกเหรอครับเออเหมือนจริงๆแล้วเหมือนเขาทำเพื่อลูกอะฮะ
เพื่อลูก
ทุกครั้งที่สมมุติว่าทีมงานเดินมาเรียกไปครับเข้าเซต ไปเว้ยเพื่อลูกเพื่อลูก ค่าเทอมค่าเทอมไปโอ๊ตไปโอ๊ตเราไปวิ่งเอาค่าเทอมกันคือเหมือนทุกอย่างอะเพื่อลูกหมด แต่ว่าผมว่าคือจริงๆแล้วถ้าสมมติจบรายการเนี้ยต้องพาเขาไปไปซื้อหุ้นบ้านชลาบ้านพาคนชราบางแคแล้วเพราะว่าคือเขาเขาใช้ร่างกายไปเยอะจริง ใช้ร่างกายใช้ร่างกายไปเยอะจริง
ตลกตรงที่ว่าเดี๋ยวคุณดู อี พี ไปเรื่อยๆคุณคุณเผือกเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการในเรื่องของ
ใช่
costume ของตัวเขาเอง
ตอนนี้เขาเป็นเทพเจ้าแกดเจิตแล้วอ่ะ
อุปกรณ์แกดเจิตในการอะไร
เขาซื้อสนับเข่าเองเขาซื้อสนับแข้งเอง
สนับ สนับมือ
สนับมือสนับศอก
ด้วย
เดี๋ยวนะนี่นี่รายการอะไร
มันคือรายการอะไรเนี่ย
แล้วสนับ
วาไรตี้อะไรเนี่ย
สนับมือแบบแข็งด้วยครับตรงเนี้ย
ใช่
สองข้าง
เอาจริงๆแล้วหรืออาจจะเป็นมวย จริงๆอาจจะเป็นรายการมวยอาจจะเป็นเอออาจจะเป็นรายการมวยก็ได้
battle กันเลย
battle มากโอ้โหคือพี่ต้องรอดูมัน
ต้อง
มันเหนือกว่าที่ทุกคนคิดเอาไว้เยอะฮะ
อ่ะอย่างถ้าเป็นแฟนๆอยากเชียร์ทีมไหน
มัน
คิดว่าแบบว่าทีมอ่ะนุนิวคิดว่าถ้าคนที่จะมาเชียร์นุนิวเขาจะแบบเชียร์ยังไงได้บ้าง
อุ๊ย
เชียร์ยังไงได้บ้างเหรอ
คือหมายถึงแบบว่าปลุก
เออ
energy ให้เขามาเชียร์เราหน่อย
เอ่อ
เราจะเป็นเหยื่อตลอดทั้งรายการ
เอากำลังเรียกว่าเอากำลังใจช่วยผมดีกว่าครับ เอากำลังใจช่วยให้ผมชนะเถอะครับนั่นแหละ <laughs> คือสิ่งที่ผมอยากได้ <laughs> อยากได้อยากได้กำลังใจ
เฮ้ยแต่ผมว่าความวาไรตี้มันเกิดตรงนี้คือพอคุณดูอ่ะมันนอกจากแบบเชียร์คนหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม
มันจะได้สะใจคนหนึ่งมันจะได้ลุ้นคนหนึ่งมันจะได้ทับถมคนหนึ่ง
อืม อ่าใช่
มันมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะแล้วผมว่ามันมันมันจะรู้สึกไปด้วยกันเป็นหมู่เป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือ คือผมว่าด้วย ด้วยตัวเกมของ Running Man อ่ะ มันถูกออกแบบมาให้มันจัด balance ของผู้เล่นด้วย ไม่ใช่ว่าคนที่แรงเยอะหรือวิ่งเร็วจะชนะเสมอไป
ใช
มันมี่กฎกติกาบางอย่างที่ห้ามบางอย่าง หรืออนุญาตบางอย่างให้เกมมันสนุกขึ้น ให้รู้สึกว่าทุกคนน่ะได้เล่นเกมแล้วก็สนุกกับเกมนี้ด้วยกัน อ่า ต้องไปรอดูครับ
อย่างทีมพี่โอ๊ตจะเป็นทีมเชียร์หรือทีมสะใจคะ
ผมคือเหยื่อ
โหแต่ตอนนี้เล่นบทเหยื่อกันเต็มเลยนะครับ แหม
<laughs> เอางี้อ่ะ อ่ะต้าห์อู๋ พี่ไปดูรายการ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาพูดกับผมอย่างนึงว่า เข้าใจแล้วทำไมพี่โอถึงเป็นเหยื่อ
อ๋อ ต้องเชียร์
นี่บอกอย่าไปเชื่อ
ไม่มีครับ
นุนิวพี่ไง พี่ไม่เคยทำนุนิวเลย
อืม คือถ้าเราเล่นเป็นทีมน่ะ ใช่ แต่ถ้าเราเล่นเดี่ยวเมื่อไหร่อ่ะเจ็ดคนไม่ได้เลย
เอางี้นะฮะ ถ้าพี่ไปที่ Running Man นะ แล้วพี่เดินไปหลังกอง แล้วพี่เดินไปหาโปรดิวเซอร์ แล้วก็บอกเขาว่าลังกระดาษอยู่ไหน มันจะมีลังกระดาษใบใหญ่ๆมาก นั่นคือ เอ็ม โอ ยู ที่พวกเราฉีกกันเล่นๆเลย คือเราจะสัญญาว่า เฮ้ยเรารักกันนะแต่พอเราเดินออกจากนู่นนี่ปุ๊บ
ส่วนที่สัญญาว่าเรา
เฮ้ย ต้าห์อู๋เราไปฆ่านุนิวกันเว้ย คืออย่างนี้เลย
นี่พี่โอ๊ตเป็นอย่างนี้เหรอผมไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ถ้าไปอย่างนี้
โอ้ยต้าห์อู๋
เนี่ยเขาบอก
โอ้โห เอ็ม โอ ยู แล้วก็หลายใบอยู่ แล้วมันฉีกต่อหน้าเลยด้วย
เอาไว้ล่ะใบแรกที่โดนเลยผมว่าผมเนี่ยโดน พวกคุณไปสร้าง เอ็ม โอ ยู อ่ะเดี๋ยวไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ
อืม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 
แต่ว่ากระดาษลัง เอ็ม โอยูเยอะมาก
แต่สนุกสนุกสนุก โอ้โหอย่างเกมอ่ะนี่
อย่าไว้ใจ
ก่อนจะไปฉีกป้ายมันจะมีเกม เชื่อไหมว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอ่ะ
อืม
มันเราเดินเข้าไปเราว่าเราเห็นโลกนี้มาเยอะแล้วนะเราดูเกมซ่าท้ากึ่นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
เราดูแบบของเกาหลีมาใน เอส บี เอส อย่างเงี้ยมันยังแบบดูอลังการแต่พอมาเจอเซตจริงที่มันเป็นประเทศไทยมัน
อืม อืม
ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นก็จะโอ้ย
ใช่
มันแบบมันเวอร์มากๆอ่ะ
อันนี้คือถ่ายทำเสร็จหมดแล้ว
โอ้ยยังครับ
ยังครับ
ยังครับ
ยังครับยังครับ
ยังเหลือกว่าร้อย อี พี กับอีกสิบซีซั่นเลยฮะ
อันนี้จริงๆ ผู้พี่ต้องรีบสัมภาษณ์นะ ผมไม่รู้ว่าตอนจบรายการแล้วจะเหลือครบเจ็ดคนหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ครบหรือเปล่า
จะอยู่
ตอนนี้ยังไม่ครบ
ฉะนั้น ตอนนี้ยังไม่ครบเลย
อันนี้ยังไม่ครบเลย
ครบสามคนแล้วไม่ครบปกติด้วยฮะ
ใช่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 ฮะใช่ฮะ
อีกสี่คนอยู่โรงพยาบาล <laughs> ตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้เราออกพักฟื้นออกมาแล้ว
เอ้ยยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับผมได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับหกโมงเย็นครับ
ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมดูสดเลย
ครับผม
แล้วถ้าดูเสร็จแล้วไปดูที่ไหนต่อครับนุนิว
ครับ ก็ดูสดตอนหกโมงเย็นเสร็จแล้ว ไปดูย้อนหลังแบบเต็มๆได้ที่ iQIYI นะครับ ที่เดียวเท่านั้นเวลาสองทุ่มตรงครับ
ครับ อื
ครับ
ม รอดูได้เลยครับรอดูได้เลย
เออฝากดูฝากดูบนแอปเนี่ยเขาจะมีแบบเต็มเวลาเลย
คือนอกจากนอกจากมีตัวเนื้อรายการพี่ว่ามันมีตัวสัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์กันด้วย
อืม
ที่เราสัมภาษณ์กันทั้งก่อนเข้าเกมและหลังเล่นเกม พี่ไปดูเลยครับ พี่จะเห็นเลยว่าสังคมมันเหลี่ยมครับ มันเลยทำให้เราต้องสู้
แล้วมันก็มีแขกแขกรับเชิญมาด้วยมีเกส
โอ้ยแขกรับเชิญ เบอร์โอ้โห บางคนเดินมาตกใจแบบพี่ไปเอาคิวเขามาได้ยังไง
อืม
สุดๆครับรอดู
อ่ะให้พูดถึง อี พี แรกก่อน อี พี แรกแขกรับเชิญ ไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่ว่าแบบ
เบอร์ใหญ่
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 แนวหน้าเมืองไทย
เบอร์ใหญ่ครับ
ใช้คำว่าแนวหน้าเมืองไทย
เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่เลย
สัต
สองสามโอ้โหใหญ่หมด ใหญ่หมดใหญ่หมดทุกทุกอี
ใหญ่ใหญ่ทุกคน
ใหญ่ทุกอีพี
พีเลย
ไม่มีใครเล็กเลย
เลย
อะไรนะฮะ
พวกคุณยังกล้าไปทำเขาอีกเหรอ
ไม่ใช่เราทำเขา เขา เขาอะทำเรา
เขาบอกเลยว่าคนนี้คือร้าย
ผมผมชอบผมชอบแขกรับเชิญเวลามา แววตาตอนมาตอนกลับมันจะคนละแววตากัน
ตอนมาแบบว่าน่ารักมาก
คือตอนมาเขาจะแบบว่า
น่ารัก
สวัสดีครับพี่พี่โอ๊ยต้าอูเอ้ยเป็นยังไงเจ
โอ๊ย
แต่พอตอนกลับ เออโทษดีนะ เออว่ากันนิวเออ
อย่าได้เจอกันอีกเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
รายการนี้ทำให้เรามีเพื่อนจริงๆเขาเหมือนอยากให้เรามีเพื่อนในวงการแต่จริงๆแล้วไม่พอออกจากรายการทุกคนไม่อยากคบเราแล้ว
คือเราเจ็ดคนรักกันมากขึ้น
รักกันมากขึ้น
อ่า
แต่คนในวงการเกลียดเราเจ็ดคนมากขึ้นเหมือนกันนั่นเองใช่ฮะ
ทุกคนที่มาเลยเกลียดเรา
ซึ่ง ซึ่งซึ่งรู้ไหมฮะสิ่งที่ทำให้พวกเรารักกันมากขึ้นเพราะเราพยายามทำให้กันและกันเชื่อใจกันฮะ
ใช
มั่นมันเลยต้องรักกันไปโดยปริยาย
ใช่ ใช่ฮะ แล้วพอเราเล่นแบบทั้งบทผู้ล่าแล้วเหยื่อมาสักพักแล้ว คนที่มาก็จะเป็นเหยื่อพวกเรา
ถูกต้องครับ
ใช่
น่าสงสารมาก
จริงจริงฮะ
สุดท้ายลองลองให้แต่ละคนแบบว่าฝากฝากให้แบบมาอยู่ทีมเราแล้วกันค่ะว่าแบบเออเราจะแบบให้คนดูเชื่อเชื่อในตัวเราได้ยังไงเนี่ย
อ๋อเชียร์ทีมเราเชียร์พวกเราอ่ะ อ่ะต้าอู๋เชิญฮะ
ครับผม คือจริงๆอยากอยากให้เป็นกำลังใจให้กับ agent แต่ละคนด้วย เพราะแต่ละคนก็มีแบบ
ครับ
character ไม่เหมือนกันเกมแต่ละอี
อืม
พี ก็ไม่เหมือนกันครับ ก็แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยลงแรงลงใจ ลงร่างกายเพราะรายการมันสนุกมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยฝากดูกันมันเป็นรายการที่ใหม่มากในประเทศไทย
ใช่ อืม
สนุกแน่นอน
ครับ เกิดมาในชีวิตนะครับ สี่สิบเอ็ด ปี ผมไม่เคยถ่ายรายการไหนหนักขนาดนี้มาก่อน ผมถามฟ้า ผมมองฟ้าว่าผมทำอะไรอยู่ ผมตอบตัวเองได้แล้ว ผมทำเพื่อความสุขของทุกคนครับ
โอ้ย มาคมมาก
สนุกมากไอ้ผมพูดจริงๆนะ มันสนุกมาก มันสนุกเกินกว่าที่พวกเราจะคิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้อะขนาดตอนถ่ายเราสนุกเลย เราก็หวังว่าตอนที่ตัดออกมาแล้ว ทุกคนได้ดู ทุกคนก็จะสนุกแล้วก็มีความสุข ไม่ต้องเชียร์ใครเป็นพิเศษครับ เพราะแต่ละ อี พี อ่ะ มันจะมีตัวที่ดีและร้าย
ครับ
ในแต่ละ อี พี เพราะว่าด้วยโจทย์กับด้วยเกมอ่ะ มันบังคับให้เราเป็นผู้ล่า
เป็นแบบนั้น
และผู้ถูกล่า รับรองสนุกแน่นอนครับ
อืม
ถ้าแม่พี่โอ๊ตดูแม่พี่โอ๊ตจะเชียร์พี่โอ๊ตหรือจะสะใจพี่
แม่ผมจะไม่ชอบอีกหกคนที่เหลือ เพราะว่ารังแกลูกชายเขา
ถามแม่แล้วใช่
งั้น
ถามแม่ยังดูแม่
ผมกลัวแม่ถามว่าได้ค่าตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ถามเรื่องเรื่องเงินนี่คุยกับแม่ไม่ได้ ครับเดี๋ยวแม่ถามซื้อรถอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องตอนนี้ต้องให้พื้นที่พี่โอ๊ตพูดเยอะๆ
ใช่ใช่ฮะ
พอตั้งแต่รายการออนออกไปปุ๊บ
เออบูดพูดอะไรไม่ได้เลย <laughs> ใช่เพราะว่าไอเราก็เหลี่ยมอยู่
ครับ
ไอ้ฝากฝากหน่อย เนี่ยเห็นมาเล่นเกมเยอะ เอาหน่อยหน่อย
แล้ว panic แล้วเนี่ย
ใช่ panic หมดแล้ว ถ้า panic เบื่อแล้วเป็นแพเทคก็ได้ลูกเฮ้ บ้าจริง
แพเทค
ต่อ
แพเทคคืออะไรอ่ะ
ตัวตัวเป็นเด็กกาญจนบุรีฮะใช่ฮะชอบเล่นแพเทค เชิญครับฝากรายการ
อ๋อเป็นเป็นนุนิวมันเป็นมันเป็นมันเป็นแพรที่มี
ฝากทีมฝากทีม
อ๋อเป็นแพ
เทค ที่เต้น
โอ้ยแย่จังเลยต้องมานั่งอธิบายมุกตัวเองอีก
<laughs> ไม่รู้
ฝากหน่อยฝากทีมเราหน่อย
ครับ เอ่อ อืมคือ จะพูดยังไงนะ
อย่าไปหนักใจเรารู้ตัวใช่ไหมว่าเราก็เหลี่ยมเหมือนกันเราใช่ไหมเรารู้ตัวใช่ไหม
หนูลองบอกแม่แม่หนู
คือ
อ่า
หนูลองบอกแม่แม่หนูว่ายังไง
คือถ้าเห็นผมเหลี่ยมแล้วอ่ะไปเจอคนอื่นอ่ะคูณไปอีกสิบเลยครับจะบอกว่าผมมาอยู่เกือบต่ำสุดของห่วงโซ่อาหาร
เออ
ตอนนี้
อืม อืม
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นุนิวด้วยนะครับ
อืม
เชียร์ผมเยอะๆผมต้องการกำลังใจ
อืม
อืมนุนิวแบบไม่เคยฝ่าฟันอะไรลำบากขนาดนี้มาก่อนเอาจริงๆนะถ่าย
อืม อืม
อี พี ล่าสุดเสร็จนุนิวบอกว่าโอ้ยทุกคนต้องเป็นกำลังใจเยอะๆเลย
อืม
ดูตัวแต่ละคนสิครับโหกล้ามเบลเลอร์เบอเทอร์เลย
เดี๋ยวพี่รบกวนเดี๋ยวโทรไปทาง Running Man ขอฟุตตอนหนูเป็นนักล่าได้ไหม อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าเรามันก็ไม่ธรรมดา
นี่คือแม่แม่เขาเตรียมแล้วนะว่าแบบอุ๊ยเตรียมโอบลูกอ่ะไม่ต้องโอบละ
ไม่ต้องโอไม่ต้องโอ คนนี้ก็ไม่ธรรมดา
แล้วเรามีเซอร์ไพรส์อะไรอีกมากมายก็ฝากติดตามรายการด้วยนะครับผม
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ